สวัสดีครับผมนายช่องพลายทองเงินนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับบูบานนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ที่ไหนครับมาเล่นกับช้างนู่นนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวนะครับผม ตอนนี้ก็ ควานเสือก็เล่นกับพังชื่นใจนะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผม ดูครับเบื้องหลังครับของวันนี้นะครับผม ดูครับชื่นใจ นอนเล่นดินครับ เล่นกับควานเสือนะครับผม ดูนะครับ โอ้ โชว์ควานเสือจะเป็นจาพนมนะครับ ดูครับโชว์ครับ โชว์ให้ซีได้ดูครับดูครับโอ้โหโชว์นอนนะครับผม เกาะเหมือนลิงเลยนะครับ บนหลัง ชื่นใจครับวู้ ดูครับ เจ้าบัวครับทำใส่เจ้าโขนะครับโอ้ โหเจ้าบัวอยากโชว์เหมือนกันครับ อยากให้ควานไปเล่นด้วยนะครับผม ถึงใส่อยากให้ควานเสือไปเล่นด้วยนะครับ กลัวจะน้อยหน้าครับกลัวไม่รักครับเลย นอนอยากให้ควานเสือไปเล่นด้วยนะครับผม
เอา บัวมันน้อยเลยเนาะ
ดูครับ
เดี๋ยวบัวจะน้อยใจ
เดี๋ยวบัวจะน้อยใจนะครับผมดูครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผม ดูครับ นอนให้เล่นนะครับ โอ้วันนี้ นายพลมาแล้วครับไม่ใช่นายพลนะครับ
อะไรฮะ
นายพลบ่
ใช่ หวาน
เฮ้ยควานครับควานมานะครับนู่นครับ
ใช่ครับหวาน
ควานไปตัดหญ้ามาครับผม ดูครับ ชูทั้งสองตัวเลยครับ โอ้ชื่นใจครับไม่ยอมลุกครับ อยากให้เล่นครับผม โอ้ครับ ให้ควาน ถูยี่ไข่ให้นะครับผม ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ส่วนเจ้าบัวครับดูครับ
แต่ว่ากระดูกอ่อนวะ
ฮะ
แต่ว่าซากตัวนี้กระดูกอ่อนวะ
บอกหรืออ่อนยังเนาะ
ไม่ต้องเป็นไอ้นักกินนักกระติก
ครับท่านอนของเขาครับน่ารักมากเลยนะครับผม ครับนอนเล่น
น่ากินนะ
ควาญเสือนะครับ โอ้ครับดูครับโอ้
มันถึงฮักข้อมันถึงหมุนอย่างนี้
เล่นท่ายากเลยนะครับชื่นใจ
โอ้ยไม่ใครเลย
จะบัวหน่อยครับ
เอาลงเอาลง เฮ้ย
ผู้พันมาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
นู่นผู้พันมาแล้ว สวัสดีครับนอนนอนลงแล้วครับผม
เฮ้ย
นอนลงแล้วครับผมสงสัยอยากให้ควาญเสือขี่ครับ เดี๋ยวจะไปเกาหูให้นะครับเขาชอบเกาหูนะครับ เกาหูเกาหูให้เดี๋ยวเกาหูให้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 ครับนี่ ถ้าเกาหูให้นี่นิ่งเลยนะครับผม เห็นไหมนี่เกาหูให้ นะครับเอา ถ้าลุกขึ้นมาแล้ว มีเรื่องเลยนะครับผม <laughs> ถ้าลุกขึ้นมามีเรื่องเลยนะครับผม ดูนะครับ ถนนก็มือกล้องนะครับผม
ผมนิ่งหลอกเจ้าเอ้ย
บุญร้ายนะครับ แน่เห็นว่านั่นเห็นว่านั่นเห็นว่านั่น
เอาแล้วนอนลง
นั่นนั่นเห็นยังน่ะเห็นยังนั่น ครับ นอนลงครับ เริ่มนอนเลยครับผม อ่ะนี่อยากนอนเหมือนกันบ่นอนลง นอนลงบัวบานนอนลงเลย
แล้วใครตั้งชื่อช่องให้คุณ แต่ก่อนมันลายแสนสุดไม่ใช่เหรอ
โอ้ นั่นควาญเสืออยู่นู่นนะควาญเสืออยู่นู่นนะ
ลงวันละกี่คลิปครับบนหลังเราแล้ว
เอาชูใหญ่เลยครับ
เป็นอะไรที่คอนเทนต์ยากมากเลย
นะครับท่านก็ หยอกล้อกันนะครับผม
อ๋อผมจับตา
นอนลงเหมือนกันครับทางนี้ เอา
อ๋อครับพี่รถคันไหนไป
ประมาณนะครับ
ไม่เอาของออก
เจ้า ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> ยุนหัวสับรถมาใส่เรานะครับผม นะครับ
ตอนแรกเราเห็นรถเรานึกว่าคุณตาครับ
ควานก็ตัดหญ้ามาถึงแล้วนะครับผม ใช่คุณตาปุ๋ยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเรียนมาหาบัวบานคิดถึงบัวบานแต่เช้า
ครับผมไม่ได้มาหานานแล้วครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับผม วันนี้ไม่ว่างครับกำลัง ตัดหญ้า ข้าวเสร็จนะครับ นี่ก็เลยมาถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับผม
นอนอ้อนนะครับ
ครับนอนครับผม
สวัสดีครับ
นอนอ้อนนะครับเวลาเข้าไปใกล้ๆนี่ก็ ตื่นขึ้นมานี่ก็
พี่บอกสวัสดี
มีเรื่องเลยนะครับผม
วันนี้ให้น้องเล่นห่วงยางไหมคะรอดู
ห่วงยางหาย
ห่วงยางหาย Afternoon handsome boy brave บัวบาน
ครับ ให้ควานขึ้นขี่ครับ
เจ๊ไปไหนครับคุณไหลอ๋อเจ๊อยู่ด้านหลังนะครับ อ๋อตอนแรก เราคิดว่าคุณตา อ๋อใช่ตอนแรกเห็นรถก็คิดว่าคุณตาครับตอนแรกผมไม่ได้ดู
อ๋อ มีการถู ขี้ไคลให้ด้วยครับดูครับ
เนี่ยได้เป็นคานเกลียวนะครับ
โอ้ถูขี้ไคลให้ครับ ถูกใจเขาเลยครับดูครับ
ทำดีๆหน่อยพ่อ
เอา แต่วางได้คลิปเด็ดครับตีนทองลงไปดิโอ้คลิปเด็ดเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณรัตนานะ
เดี๋ยวเสียหน้าเลย
ฮะ
เสียหน้าเลย
เสือเสียหน้าไม่ว่านะครับ
อะไรเสียหน้าไม่ว่าอะไรเสียท่าไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้โอ้โหจะพูดให้พูดมันถูกหน่อย
นั่นแหละพูดผิด
เอา
บัวบานมีความอ้อนพ่อนะครับ
ครับ
มันจะอ่อนอยู่บ่อยพอไงไปนี่
ไรโอนแล้ว
เราต้องเล่น
ฮะ
ไงไปกะโอ้ยทำไมตะวันแล้วเนาะ
ไรโอนแล้ว ลืมตัวเล่นรุ่นแล้ว <laughs>
กระโดด
อ๋อครับสวัสดีคุณมาลีนะครับ
นะครับเดี๋ยวโลกกันเล่นครับ บัวบานนะครับผม
คุณยุ้ยคุณเจนนี่นะครับ ลิงกอดช้างคนว่า
ลิง
อ๋อ
ลิงอะไรหน้าตา
อีกุดบอยบัวบานชูอา
น่ารัก
อ๋อ
ครับ
วันเสือเมื่อวานไปชุมทำไมไม่เห็น
ที่แรนนะครับ
เห็นอยู่ข้างหลังครับ
อยู่ตัวไหนไม่เห็นเลย
นั่น
ไม่ได้สนใจบักหลายสนใจเจ้าเลยดิ
เข้าไป ฮะ
บัวสนใจลุงเรนนะครับโอ้โหดู
ไปชุมอะไรไม่เห็นกันเลย นั่งอยู่ตัวไหนไม่เห็น
เห็นอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อ
FC บอก ไปหอมแก้มบัวหน่อย
ไม่นะครับเอา
บอก คุณเกียวช่วยเลี้ยง
โอ้ เราจับนี่เราดึงมือนี้นะครับผม
ใช่
อ๋อใช่ฟังหางดี
นี่ขนาดควานยืนอยู่ใกล้ครับมีเกรงใจกันเลยนะครับผม
ผมไม่ใช่ควานครับ
โอ้ไม่ใช่ควานที่ไหน
ผมเป็นเจ้าของช้างครับผม
จะโค้งช้างอะไรแต่ก็เหมือนควานนะครับไม่เกรงใจควานเสือเลยนะครับผม
ที่จะ
เจ้าของใช่ไหม
โอ้ดูครับหมูเย็บขาติ
เห็นไหมเขาเขียนไว้เมื่อวานน่ะ
ไหน
เจ้าของช้างกับควานช้างก็ต่างกันนะเจ้าของช้างมีหน้าที่จัดหาควานช้างให้เหมาะสม
นะ
กับช้าง
นั่นดูครับดีก็โขช้างยังโยน
เช้าเลย
สำรถใจครับดิ โอ้ดีดูครับดูครับขนาดควานเสือตัวนี้นะครับผมไม่เกรงใจควานเสือเลยนะครับ
เก่งใจพอเลยว่า
บัวบานมีค่าอ๋อได้ครับ
เกรงใจแต่คุณตาตุยคนเดียวนะครับผม
พ่อลูก เลอะเทอะเหมือนกันแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เพื่อนที่
นั่น
สหรัฐแคลิฟอร์เนียหลงรักบัวบานกันหมดแล้วค่ะ บัวบอกโรงเรียนขยับเข้ามาอีกหน่อยนะครับ โรงเรียนขยับเข้าไปหาบัวบานหน่อยครับ
โอ้ เอาเดี๋ยวให้ไปดูครับ
ใกล้ครับ
มาครับ
ฮะอ่านไหม
นี่ ครับท่านอนครับท่านอนไม่เป็นไรถ้าลุกขึ้นมานี่ เตรียมเลยครับ
ฝนจะตกหรือเปล่าคุณหวาน ฝนไม่ตกนะครับ
นะครับผมครับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านครับผมเห็นไหมนะครับ
โอ้ดู
รับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกริ่งครับในช่องพลายทองเงินของเราครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเค ครับ